ระบบกำจัดของเสียจากร่างกายนั้น นอกจากช่วยขับถ่ายของที่ร่างกายไม่ต้องการแล้ว ยังเป็นระบบที่ช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมดุลด้วยนะ
แล้วระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายมีอะไรบ้างเหรอครับ
ระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายมีสามทาง คือ หนึ่ง ทางผิวหนัง สอง ทางปอด สาม ทางไต
แล้วระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายทางผิวหนังเนี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
ระบบขับถ่ายที่ออกมาทางผิวหนังจะอยู่ในรูปแบบของเหงื่อ
อวัยวะส่วนใดเป็นตัวขับเคลื่อนออกมาเหรอครับ เจมส์ถึงได้มีเหงื่อได้เต็มตัวแบบนี้
เหงื่อก็จะถูกขับออกมาทางรูเหงื่อ ซึ่งถูกผลิตจากต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังน่ะ
ต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังนี้ซ่อนอยู่บริเวณอวัยวะใดในร่างกายบ้างเหรอครับ
ต่อมเหงื่อแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ต่อมเหงื่อขนาดเล็กจะมีอยู่ในทุกส่วนของร่างกาย เช่น บริเวณศีรษะ แขน ขา ในขณะที่ต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นั้นจะอยู่ที่บริเวณรักแร้ ซึ่งต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นี้มักจะมีกลิ่นที่รุนแรงมากกว่าต่อมเหงื่อขนาดเล็ก
มิน่าล่ะ เวลาเจมส์วิ่งทีไร เหงื่อออกที่บริเวณรักแร้เยอะ และมีกลิ่นแรงกว่าบริเวณส่วนอื่นของร่างกายอยู่เสมอเลย
แล้วเวลาที่เจมส์วิ่ง เจมส์สังเกตเห็นการกำจัดของเสียของร่างกายทางอื่นอีกไหม
เอ๊ะ ไม่รู้สิครับ เจมส์แค่สังเกตเห็นว่า เจมส์จะหายใจออกเร็วกว่าเวลาที่เดินปกติอะครับ
การหายใจออกนั่นแหละ รูปแบบของการกำจัดของเสียทางปอด
ยังไงเหรอครับ เจมส์งง
เจมส์จำได้หรือเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไร
เจมส์จำได้ว่าปอดจะต้องทำหน้าที่ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย แล้วก็ผ่านออกมาทางลมหายใจออก อ๋อ ใช่แล้ว เจมส์เข้าใจแล้วครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือของเสียจากร่างกายที่ปอดขับออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเอง เออ คุณหมอครับ เจมส์รู้สึกหิวน้ำมากเลย เจมส์ขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเจมส์เป็นธรรมดานะเจมส์เสียน้ำในรูปของเหงื่อไปมากก็ต้องดื่มน้ำเพื่อชดเชยน้ำในร่างกายที่เสียไป ค่อยๆดื่มน้ำนะเดี๋ยวจะจุกเอาได้เจมส์จำได้หรือเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไร
ครับคุณหมอ ตอนนี้เจมส์พร้อมที่จะรู้จักระบบการกำจัดของเสียของร่างกายระบบต่อไปแล้วครับ
ต่อไปเป็นระบบการกำจัดของเสียทางไตน่ะ
ไตมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายเหรอครับ
ไตเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วมีสองข้างซ้ายและขวาอยู่บริเวณด้านล่างช่องท้องซึ่งอยู่ใกล้กระดูกสันหลังบริเวณเอวโดยไตจะมีส่วนที่เว้ามีลักษณะเป็นกรวยเรียกว่ากรวยไตและมีท่อไตต่อไปยัง
คุณหมอครับ สงสัยเมื่อกี้นี้เจมส์จะดื่มน้ำมากเกินไป เจมส์ขออนุญาตไปปัสสาวะนะครับ
เป็นยังไงเจมส์ไปขับของเสียจากทางไตเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
อะไรครับ ของเสียที่ร่างกายขับออกมาจากไตอะ
ไตก็จะขับของเสียผ่านท่อไตไปยังกระเพาะปัสสาวะในรูปของน้ำปัสสาวะยังไงล่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเจมส์ก็ขับของเสียจากทางไตออกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เอ คุณหมอครับ แล้วการกำจัดของเสียหรือระบบขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ล่ะครับ คืออะไร
โอ๊ย
คุณหมอเป็นอะไรเหรอครับ
ของเสียจากทางลำไส้ใหญ่กำลังจะโจมตีหมอน่ะ ออกจากห้องน้ำแล้วหมอรู้สึกดีขึ้นเพราะได้กำจัดกากอาหารที่ไม่ใช้ในกระบวนการย่อยแล้วซึ่งคนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นของเสียโดยกากอาหารนี้จะเหนียวและข้นเป็นของแข็งซึ่งลำไส้ใหญ่จะบีบตัวเพื่อให้กากอาหารขับเคลื่อนออกสู่ร่างกายในรูปของอุจจาระไงล่ะ
แล้วกลิ่นผายลมคืออะไรหรอครับ
ผายลมเนี่ยก็เป็นแก๊สที่ร่างกายเราปล่อยออกมาหมอขอตัวไปทำธุระก่อนนะเจมส์
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณหมอ คุณหมอ แล้วผายลมเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
คุณหมอหนีเจมไปทำธุระเสียแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับน้องๆเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผายลมเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยทั่วไปการผายลมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งในวันวันหนึ่งคนเราอาจผายลมได้ สิบถึงยี่สิบ ครั้งคิดเป็นปริมาณแก๊สที่ปล่อยออกมาคือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ลิตรต่อวันเลยนะครับ โดยผายลมเกิดจากการรวมตัวของแก๊สหลายชนิด โดยแบ่งออกเป็นแก๊สที่ไม่มีกลิ่นร้อยละ เก้าสิบเก้า มีส่วนประกอบหลักๆได้แก่ ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน ออกซิเจน และมีเทน และแก๊สที่มีกลิ่นมีร้อยละหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเกิดจากการย่อยสลายของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ ซึ่งทำให้เกิดแก๊สจำพวกกำมะถัน ได้แก่ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งเป็นสารที่มีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นกลิ่นผายลมนั่นเองครับ หลังจากที่เรียนรู้เรื่องระบบขับถ่ายในรูปแบบทั้งสามทางไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้กันดีกว่าครับ สำหรับวันนี้ภารกิจของนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วมีอยู่ด้วยกันสองภารกิจครับ โดยภารกิจแรกเป็นภารกิจที่มีชื่อว่าคู่ไหนกันแน่ ในภารกิจนี้จะให้น้องๆช่วยกันจับคู่ภาพอวัยวะกับรูปแบบการกำจัดของเสียให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆกับภารกิจแรกสนุกกันไหมเอ่ยแต่ความสนุกยังไม่หมดลงเท่านี้ครับเรามาเพิ่มพูนความรู้กันต่อกับภารกิจที่สองกันต่อเลยดีกว่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่าส่องสแกนดูครับ โดยพี่จะมีขวดโหลปริศนาภารกิจหน้าที่ของน้องๆก็คือช่วยกันสำรวจว่าภายในของเสียที่อยู่ในขวดโหลปริศนาว่ามีสารอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งขวดโหลเหล่านี้เป็นขวดโหลที่เจมเก็บตัวอย่างมาให้เราครับ ขวดโหลใบที่หนึ่งจะบรรจุเหงื่อ ขวดโหลใบที่สองบรรจุลมหายใจออก ขวดโหลใบที่สามบรรจุน้ำปัสสาวะ อย่าเพิ่งสายหน้าหนีครับน้องๆ เพราะในกิจกรรมนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษที่จะมาช่วยน้องๆสำรวจกันครับ นั่นคือแว่นสแกน โดยอุปกรณ์พิเศษนี้เมื่อน้องๆคลิกลากแว่นขยายไปยังที่ขวดโหล แว่นสแกนนี้ก็จะทำการสแกนสารประกอบที่มีอยู่ในของเสียเหล่านั้นออกมาให้เราดูตัวอย่างง่ายได้ครับ พร้อมที่จะสนุกกับอุปกรณ์พิเศษชิ้นใหม่กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตะลุยกันเลยครับ เริ่มจากขวดโหลขวดที่หนึ่งคลิกลากที่แว่นสแกนเพื่อสำรวจขวดโหลใบที่หนึ่งได้เลยครับ เหงื่อประกอบด้วยน้ำถึงร้อยละเก้าสิบเก้า สารอื่นๆร้อยละหนึ่ง ซึ่งได้แก่เกลือโซเดียมคลอไรด์และสารอินทรีย์พวกยูเรียนั่นเองครับ มาดูขวดโหลขวดที่สองกันต่อเลยนะครับ เรามาดูกันว่าภายในลมหายใจออกนี้ นอกจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว ยังจะมีอะไรอีกบ้าง คลิกลากแว่นสแกนไปส่องดูได้เลยครับ
หลังจากที่ใช้แว่นสแกนจะพบว่าลมหายใจออกมีส่วนประกอบของไอน้ำร้อยละสอง คาร์บอนไดออกไซด์ร้อยละสี่ ออกซิเจนร้อยละสิบหก และไนโตรเจนร้อยละเจ็ดสิบแปด
เรามาสำรวจดูขวดโหลขวดที่สามกันต่อเลยครับ ภายในน้ำปัสสาวะนี้จะมีสารอะไรซ่อนอยู่บ้างนะ คลิกลากแว่นสแกนไปที่ขวดได้เลยครับ หลังจากที่น้องๆสังเกตจากแว่นสแกนจะพบว่าภายในปัสสาวะนั้นจะประกอบด้วยน้ำถึงร้อยละเจ็ดสิบและสารยูเรียอีกประมาณร้อยละสามสิบครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สำหรับกิจกรรมนี้สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนั้น เรามาทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปอีกสักครั้งนะครับ ระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียในร่างกายนั้นมีด้วยกันสามทาง ซึ่งสามารถสรุปได้ดังแผนภาพครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
หลังจากที่ได้ทบทวนเนื้อหาบทเรียนเรื่องระบบขับถ่ายกันไปแล้ว เรามาทำแบบทดสอบเพื่อทดสอบความรู้กันดีกว่านะครับ ให้น้องๆคลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยครับ ข้อใดเป็นอวัยวะในระบบขับถ่ายทั้งหมด ตับ ไต หลอดอาหาร ปอด หัวใจ หลอดเลือด ไต ลำไส้เล็ก ปอด ไต ต่อมเหงื่อ ปอด เหลว นอกจากถูกขับออกทางไตแล้ว ยังถูกกำจัดออกทางใด ผิวหนัง จมูก ทวารหนัก เส้นเลือดฝอย คาร์บอนไดออกไซด์มีอวัยวะทำหน้าที่ที่สำคัญ ปอด ลำไส้เล็ก ไต ลำไส้ใหญ่ ขณะที่อากาศเย็น ร่างกายจะมีการขับเหงื่อออกมาน้อย ร่างกายจะมีวิธีรักษาสมดุลของน้ำอย่างไร หายใจออกมากขึ้น ปัสสาวะบ่อยขึ้น ถ่ายอุจจาระบ่อยขึ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ปัสสาวะเป็นผลเสียต่ออวัยวะใดมากที่สุด ตับ หัวใจ ไต ปอด ระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายนั้นมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องคือต่อมเหงื่อ ไต และปอด โดยอวัยวะต่างๆเหล่านี้นอกจากจะทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียแล้ว ยังมีการรักษาสมดุลของน้ำภายในร่างกายอีกด้วยครับ ของเสียที่เป็นของเหลวจะถูกกำจัดออกสองทางคือทางไตในรูปของปัสสาวะ และทางต่อมเหงื่อในรูปของเหงื่อครับ ซึ่งภายในเหงื่อนี้จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบใหญ่ โดยมีเกลือโซเดียมคลอไรด์และยูเรียเป็นส่วนประกอบครับน้องๆ ปอดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในระบบขับถ่าย โดยปอดจะขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเองครับ คนเราต้องขับถ่ายเอาของเสียออกมาตลอดเวลา และจะถ่ายออกได้หลายทาง เช่นทางผิวหนัง ทางปัสสาวะ ทางอุจจาระ แต่เมื่อเราอยู่ในหน้าหนาว หรือในขณะที่อากาศเย็น เราจะไม่ค่อยมีเหงื่อ เพราะอากาศไม่ร้อน เราจึงต้องขับถ่ายเป็นปัสสาวะแทนการขับเหงื่อออกมาจากผิวหนังครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่าการกลั้นปัสสาวะบ่อยๆ จะเป็นผลเสียต่อระบบการทำงานของไต เนื่องจากอาจจะทำให้ของเสียที่ไตขับออกมาไหลย้อนกลับเข้าไปในไตและเกิดเป็นโรคนิ่วได้ครับ ตอบแบบทดสอบกันถูกหมดหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมนะครับว่าระบบขับถ่ายเป็นระบบที่ช่วยกำจัดของเสียและรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายเรา ดังนั้นเราต้องหมั่นขับถ่ายให้เป็นเวลา ไม่ควรกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไว้นานๆ เพราะอาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะภายในร่างกายได้ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ลากันไปก่อน รักษาสุขภาพของระบบอวัยวะภายในร่างกายด้วยนะครับ สวัสดีครับ